สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley ไอ ที ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook Cooler Master การันตี ยี่สิบ ปี ผู้นำเทคโนโลยีด้านอุปกรณ์ Computer
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ OverclockZoneTV นะครับ วันนี้อยู่กับผมครับ นัทมิสเตอรี่ครับ
กับผมนายไอซ์ครับ
นายไอซ์ก็มานะครับมิสเตอรี่ก็มา วันนี้มากันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ เรามี product สองชิ้นนะครับที่เข้ามาสดๆร้อนๆเลย แล้วก็เราก็ไม่ได้เอาไปไหน ก็เอามาเข้ารายการเลย มารีวิวกันเลย เข้าเรื่องเลยดีกว่า เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
ลืมตานาน
ทำไมครับ
แสบตาเลย
แสบตาเลยใช่ไหมครับ จริงๆ คิดว่าคุณจริงจังมากใช่ไหมวันนี้
อืม
โอเค เอาเข้าเรื่องเลยดีกว่า
เรื่องของเรื่อง
ง่ายๆ ครับ
นะครับ เมื่อกี้พอดีเรากำลังนั่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน
ครับ
ทั้งๆที่ควรจะทำงานกัน
อ่า
นะครับ ก็มีของสิ่งนี้เข้ามาครับ
ครับ
นี่เลยครับ มันคือ ซี เอฟ Card
ใช่ครับ
หรือว่า CompactFlash
ครับ
นะ
อ่า
มันมีความพิเศษตรงที่ว่า
ว่า
มีความจุที่ใหญ่พอสมควรแหละ
พอสมควร
หกสิบสี่ กิก
ครับ
แต่ที่เด็ดกว่านั้นครับ
ครับ
มันเป็น Ultimate หกร้อย เอ็กซ์
นั่น
มันเจ๋งตรงที่ว่าความเร็วในการอ่านและเขียนข้อมูลของมันเนี่ย อยู่ที่ เก้าสิบ เมกะไบต์ per sec
นั่น
ทั้งอ่านแล้วก็เขียน
นั่น
พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ การจัดเก็บรูปภาพ
ครับ
ที่ความละเอียด สิบ ล้านพิกเซลเนี่ย
อืม
มันสามารถเก็บได้ หนึ่งพัน เอ้ย ไม่ใช่ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่ารูป
ถ้าเก็บได้ หนึ่งพัน รูปเนี่ย ผมว่าถ่ายงานรับปริญญาแปดโมง
ก็หมดแล้ว
แปดโมง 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 แปดโมงเช้าถึงสิบโมงก็เต็มแล้ว
ก็ไม่ไม่ไม่เหลือแล้วอืม
ไม่ใช่นะจริงๆ หมื่นกว่ารูป
หมื่นสามพัน รูป
เออ เอากับเขาดิ
แล้วก็วิดีโอที่ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ย
ครับ
สามารถเก็บได้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นาที
หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นาที ถ้าคิดเป็นชั่วโมงมัน
สามชั่วโมงนิดๆ
อ่า
สามชั่วโมงกับอีก สิบ นาที
ครับ
ซึ่งคนที่ถ่ายวิดีโอเนี่ย น่าจะประทับใจ
ใช่
เพราะว่าการอ่านและเขียนข้อมูลของมันเนี่ย เร็ว
อันนี้เนี่ยเหมาะกับผมอย่างแน่นอนเลยเพราะว่าผมเพิ่งถอยกล้องมาใหม่
เพราะว่า ถอยยังไง
มันวางอยู่หน้าบ้าน
อืม
รถเข้าหมู่บ้านไม่ได้
ก็เลย
ถอยออกมา
แจ๋ว
ไม่ใช่รถกล้อง ผมนี่ ห้า ดี Mark โฟร์ เลย
Mark โฟร์ เลย
ครับ
นะครับ เป็นรุ่น Future
ครับ
Limited Edition
มีตัวเดียวในโลก
ตัวเดียวในโลกนี้ด้วย
จะบ้าเหรอยังไม่มีเออสำหรับเหมาะสำหรับคนที่ใช้คนที่เล่นกล้องนะ
อ่า กล้อง full frame เลยแหละ
กล้อง full frame
นะความละเอียดสูงสูง
อ่า
ถ่ายเยอะๆเราต้องการความเร็วในการอ่านเขียนข้อมูล
ใช่ ใช่แล้วก็นี่วิดีโอ
คือจริงๆเรามีเรามี full frame นะ
ครับ
ห้า ดี Mark ทู เรามี
ห้า ดี Mark ทรี มีไหม มีเหมือนกันอ๋อไม่มียังไม่มี
ไม่มียังไม่มี เราเราไม่มี
มีมี Mark ทู
แต่ Mark ทู ไปแล้ว
ไปไหนอะ
ไปเที่ยวเดี๋ยวก็คงกลับ
ไปเที่ยวที่ว่านี่ต้องปั๊มลายนิ้วมือไหม
ใช่แล้วได้กลับมาเป็นกระดาษบางๆใบนึง เซ็นไว้ส่งดอกเขาเดือนละสามร้อยกว่าบาท
แค่นั้น
ก็แค่นั้น
เอ๊ะเอ๊ะคุณ
นี่พูดเนี่ยเรื่องจริงนะเนี่ย
คุณคุณเหมือนจะเป็นโรงจำนำนะ
แน่นอน ไปนี่อย่างนี้เลย ไปกับนิ้วโป้งมากเลยมากกับบี้แล้วไป ออกมาดำเลย สบาย
เอออันนี้เหมาะสำหรับคนที่ใช้กล้อง full frame นะ
ครับ
เขาท่าเลย
เป็นงานที่ค่อนข้างเฉพาะทาง
ใช่เพราะว่าสเปคเขาค่อนข้างสูง
แต่ว่า สูงมากสูงมาก
นะครับแล้วก็ คนที่ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูปเยอะๆเหมาะสมมาก
ครับ มันเป็นอะไรที่
แต่
น่ะ
ถ้ามีอันนี้อย่างเดียว
ไม่ work
สมมุติว่า ถ่ายงานมาเยอะๆครับ
คุณมีเงินซื้อ การ์ดตัวนี้ได้
ครับ
โอเค
อืม
คุณเจ๋ง
ครับ
แต่ถ้าคุณไม่ซื้อตัวนี้ ถือว่าคุณพลาด
พลาดเลย
ใช่ครับ
อันนี้คืออะไรครับคุณไอซ์
เป็น Transcend เหมือนกัน
ครับยี่ห้อเดียวกัน
นะครับ ยี่ห้อเดียวกันเลยเขาคือ
ครับ
Card Reader
ครับ
แต่เป็น USB สามจุดศูนย์
นั่นไงเพราะว่ายุคนี้เป็น สามจุดศูนย์ หมดแล้ว
ถั่วต้ม
ใช่
แน่นอนครับการ access ข้อมูลเร็วกว่า สองจุดศูนย์
คือ เดี๋ยวบางคนยังเสียดายอันเก่า
อืม
เป็น สองจุดศูนย์ หรือ
หนึ่งจุดหนึ่ง
ที่มันหนึ่งจุดหนึ่ง ที่มัน
ซึ่งมันเก่าคำครึไปละ
เอ่อเก่าไปกว่านั้นเนี่ยมัน มันเขาเรียกอะไร
ถ้ายังใช้อันนั้นอยู่นะมันจะเป็นขอขวด
ครับ อ่า
คอขวด ถ้าใช้อันเนี้ยกับใช้ยู
ผม
เอส บี เก่าอ่ะมันจะเป็น
ผมกำลังจะไปคอควาย ดักเอามาเล่นซะก่อนขอขวดคอควายคอคน
อ่าถ้าใช้อันนี้กับใช้ยู
ฮะ
เอส บี ตัวเก่ามันจะเป็นขอขวด
คอควาย
คอคน
เข้านา ขอระฆังข้างฝางองูใจกล้าจอจันใช้ดีจอพอเหอะ อ่ะแล้วก็ ไปไปต่อไม่ได้ ต้องคู่กับอันนี้
ฉันต้องคู่กับเธอ
อ่า
นะครับ
เธอต้องคู่กับฉัน มีเพียงเท่านั้น <laughs> พอแล้ว
ใช่นะเพราะอันนี้มันเป็น USB สามจุดศูนย์
ครับ
ใช้อันนี้
ครับ
อ่านเขียนเร็ว
อ่า
ต้องเป็นอันนี้
ครับ
นะครับแล้วเรามาว่ากันหน่อยตัวนี้เป็น
อ่า
Card Reader ครับ
ครับ
มาพร้อมสาย USB สามจุดศูนย์ เหมือนกัน
ครับ
แน่นอนครับเป็นปลั๊กสีฟ้า
ใช่
หรือน้ำเงินนั่นเอง
ครับ
นะอีกด้านก็จะเป็นปลั๊ก USB สามจุดศูนย์
ครับ
ตัวถังของมัน
ตัวถังเลยใช่ไหมครับพูดเป็นรถเชียว
body body ก็พอมั้งเนาะ
ครับ
body ของมันเป็นสีขาวนะครับ Transcend USB สามจุดศูนย์ พอทางด้านนี้ก่อนเลยครับซ้ายมือด้านบนครับเป็น เอ็ม ทู หรือว่าพวก Micro เอส ดี ด้านขวาบนก็จะเป็น เอส ดี เอช ซี เอส ดี เอ็กซ์ ซี นะครับด้านล่างก็จะเป็นนี่เลยครับ CompactFlash หรือว่า ซี เอฟ Card นั่นเอง อีกทางฝั่งหนึ่งครับผม นี่เลย ด้านบนก็จะเป็นพวก Memory Stick Pro Memory Stick Duo หรือว่า Mem Stick เอ็กซ์ สี่ ด้านล่างขวาก็จะเป็นนี่ครับ สายที่เอาไว้อ่ะพอร์ตเอาไว้เชื่อมต่อกับสาย USB สามจุดศูนย์
มาลองเลยไหม
ลองเลย
อ่าในนี้เราได้ถ่ายงานส่วนตัวของเรานี่แหละ
ครับเป็นเป็นเป็นคลิปที่ต้องบอกเลยว่า
คร่าวๆแล้ว ว่า
เสียวแวบ
เสียวแวบใช่ไหม
ครับ อ่ะ ลุยเลย
อ่า
อย่างที่บอกไปครับ
ครับ
มีตัวนี้อย่างเดียวไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ได้ มันก็ไม่ work กันเนาะ มันก็ต้องมี
อ๋อถ้าไม่มีอันนี้เราจะเสียบกับโน้ตบุ๊กไม่ได้
ก็คือโน้ตบุ๊กเดี๋ยวนี้มันลำบากไง
ไม่ได้
โน้ตบุ๊กเดี๋ยวนี้ไม่มีไม่มี reader ที่เป็น CompactFlash แล้ว
ไม่มีใช่ไหม
จะมีเต็มที่ก็ เอส ดี
พับได้ไหม
ลองดู
ไม่ได้ขอสักหน่อยมีมีอุปกรณ์อยู่
มันอยู่ใต้เครื่อง
อ๋อ ใต้เครื่องเหรอ
ใช่
เฮ้พอแล้ว
นะ ก็ใช้คู่กัน
ครับ
ถึงจะเรียกได้ว่าเหมาะสม อ่ะ
อันนี้ก็เป็นการใช้งานปกติทั่วไป
ทั่วไปก็เสียบ
นะครับขั้นเบื้องต้น
คอน connector ต่างๆ โอ้พอร์ตเปิดแน่นนะ
ครับ
ใช้ไล่เลยแหละ อ่ะลุยเลยครับ
ครับอ่าเดี๋ยวผมเสียบเลยนะครับต้องเสียบพอร์ต USB สาม ด้วย
ใช่ ต้องเป็น USB สามจุดศูนย์
นะครับ
ด้วย
ใช่
ถึงจะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ
เว็บเดียวอะ
อ่า เร็วมาก
พริบตาเดียวเดี๋ยวผมจะลองก๊อปไฟล์ดูนะครับคุณไอ้
ครับ
ง่ายๆสบายๆ
อืม
ดิบๆไปเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปที่โฟลเดอร์ก่อนนะฮะนี่
เร็วนะเนี่ย
เราตั้งชื่อว่า copy นะครับเราไปเช็คกันก่อนว่าขนาดของมันเท่าไหร่
อ่า อืม
นี่ครับไซส์ของมัน
อืม
สิบสี่กิก
ครับ คอนเทนต์ของมันเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ไฟล์
อ่า
สาม โฟลเดอร์
ครับ
ก็ถือว่าพอสมควร
ครับผมโอเคนะฮะ
อ่าฮะ
ง่ายๆเลยผมก๊อปไปไว้หน้าเดสก์ท็อปนะฮะ
Control
Ctrl A
Control C
Ctrl C นะครับ
อ่า คุณก๊อฟ
ผมก๊อปแล้วนะ
ครับ
คุณไอซ์คุณจะทำอะไรบ้าง
ผมจะจับเวลาให้
อ่านี่ผมมาคลิกหน้าเดสก์ท็อปนะ
ว่า ครับ เอายัง
คลิกปุ๊บผมกด Ctrl V วางเลยพร้อมๆกัน
คุณนับหนึ่งสองนับหนึ่งสองสามเลย
โอเคหนึ่ง สอง สาม
ปึ๊บ ไป
ไปนะครับ
เริ่มแล้ว
นี่เป็นการเริ่มแล้วนะฮะอ่าโชว์สักหน่อย
อืม
นะครับว่าใช้เวลาเท่าไหร่
ครับผม
เป็นไงบ้างครับระหว่างทาง
ตอนนี้ speed จริงๆเนี่ยวิ่งอยู่ที่ ห้าสิบหก ห้าสิบ กว่านั่นแหละห้าสิบกว่าเมก
ครับ
per sec
ฮะ
นะครับ ถือว่าเร็วนะ
สนั่นนะ
เร็ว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 
ใช่ตอนนี้ระหว่างทางเป็นไงบ้างครับ
ระหว่างทางครับ ผ่านไปตอนนี้ประมาณ
หนึ่งนาที
หนึ่งนาทีกับอีก สิบ วิ
ครับ
นะครับ ไฟล์ผ่านไปแล้วเกือบเกือบสี่กิก
โอ้โห
เร็วจัด ความเร็วก็ยังนิ่งอยู่ครับ อยู่ที่ ห้าสิบ กว่ากว่าเมกะไบต์ per sec
คือไม่ได้ต่ำไปกว่านี้นะ
แทบจะไม่ต่ำไปกว่านี้แล้ว
อยู่ในระดับนี้เลย
ใช่ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
ที่เขาบอกว่าความเร็วในการอ่านเขียน เก้าสิบ เมก per sec เนี่ย
ครับ
อันนี้คือความเร็วที่สูงสุดที่สามารถพีคทำได้
อ๋อ
แต่ความเร็วจริงๆแล้วอาจจะไม่ถึง
ครับ
เพราะว่ามันมีการ access ข้อมูล
อ่า ใช่
access time
ใช่
อาจจะมีหล่นหายไปบ้างกลางทาง
ครับ
อ่า แต่ก็ถือว่าก็ไม่ได้หายไปเยอะแยะอะไรมากมายใช่
อ่า สักทีเดียว มาแล้วมาแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วอ่ะ
โดยประมาณ
โอ้โห
ประประมาณสี่นาที
นี่เลย
ประมาณสี่นาทียี่สิบวิ
สี่นาทียี่สิบวิ
ครับ
กับไฟล์ขนาด สิบสี่ กิก อืม
เป็นไงครับ
สิบสี่ กิก
ครับ
สี่นาทียี่สิบวิ
เรียกได้ว่าทำได้สนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียว
ลองนึกถึงนะ
ครับ
คนที่เป็นตากล้อง
ฮะ
ถ่ายวิดีโอถ่ายไฟล์งานต่างๆ
อ่า
เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ไฟล์สักประมาณเนี้ย สิบสี่ กิก สิบห้า กิกเนี่ย จะเอาลงคอมทั้งทีเนี่ย ต้องรอนานแค่ไหน
ใช่
อืม แต่ตอนเนี้ย มีอุปกรณ์อย่างเงี้ยนะ เข้ามาช่วยให้มันเร็วขึ้นขนาดเนี้ย บวกกับไอ้ USB สามจุดศูนย์ เนี่ย คู่กันแล้วเนี่ย นี่ขนาดฮาร์ดดิสก์ที่โน้ตบุ๊กเป็นจานหมุนอยู่นะ
เป็นจานหมุนครับใช่
ยังได้ ห้าสิบ กว่า หกสิบ เมกเลยนะ
ถ้าเป็น เอส เอส ดี ล่ะ
ถ้าเป็น เอส เอส ดี
ครับ
บวกกับแฟลชตัวนี้นะ
ครับ
มันอาจจะแตะทะลุ แปดสิบ ได้นะ
อ่าอาจจะเห็นได้ตัวเลขนี้
อ่า อาจจะเห็นได้เลย
ครับ
จริงๆ มันเป็น เป็นเรื่องที่ทำให้เราประหยัดเวลา
ใช่ครับ
ในการทำงาน
ถูกต้อง
ถามว่าราคาสูงไหม แน่นอนครับ
ก็ต้องแลกกัน
ไม่มีของถูก เอ้ย ไม่มีของดีที่ราคาถูก
นะฮะก็ต้องแลกกันแลกกัน
ก็ต้องแลกกันครับ
นะครับแลกกันคือ
แลกกันนะ
อ๋อเออ
ก็เอาเงินไปแลกนะครับก็ซื้อเวลาในการทำงาน
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ไม่มีอะไรมาก
ใช่
ก็จบจบกันไป
นะครับ ก็อำนวยความสะดวกให้เราได้มากขึ้น
โอ้ยเมื่อก่อนนั่งรอกันครึ่งชั่วโมงออกมาก็อาบน้ำครึ่งชั่วโมง
นะครับในส่วนของเวลา ออกไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยยังยังไม่เสร็จเลย
ออกมา กลับ กลับมายังไม่เสร็จเลย
ครับ
บางทีกระตุกค้างไปแล้ว
อ่า
ไม่ทัน
นะครับ
นะครับ
โอเควันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณทาง Memory Today นะครับที่สนับสนุนตัวนี้มานะครับแล้วก็เราก็ได้เอามาลองให้แฟนๆได้ดูกันนะครับวันนี้เราก็มีเพียงแค่นี้นะฮะเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆคุณไอซ์มีอะไรเสริมไหมครับ
ครับ ใช่ อืม ผมคืออย่างนี้ครับ
ครับ
ผมเนี่ย เคยใช้ ซี เอฟ card มาค่อนข้าง เยอะๆเหมือนกันกับตัวกล้องนะ
ครับ
ผมใช้ใช้มา สองสาม ตัว ระดับก็แตกต่างกันไป
ครับ
ความเห็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความแตกต่าง การเห็นผลเนี่ย
ครับ
ชัดเจน
ชัดเจน
ขนาด อ่ะ ผมมองสักสี่คลาสแล้วกัน
ฮะ
พูดง่ายๆเลยนะ สี่ระดับ
ครับ
ผมก็เคยใช้ตั้งแต่ล่างสุด
ครับ
ขยับขึ้นมา แค่สองระดับล่างอะ
ครับ
มันจะเห็นผลต่างมากเลยนะจริงๆไม่ได้พูดเล่น
อ่า ครับ ใช่
แค่ตอนที่เราเปิดรูปดู พรีวิวดูในกล้องเนี่ย
ก็เห็นแล้ว
ก็เร็วแล้ว
ใช่
เวลาจะซูมเข้าซูมออกหรือว่าจะ พูดง่ายๆคือเวลาจะ transfer ไฟล์อะไรต่างๆมันเร็วจริง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แล้วนี่มันคลาสแบบ Ultimate หกร้อย เอ็กซ์ อ่ะ
โอ้โห
รู้จะพูดยังไง
สนั่น ใช่ โอเค
กระต่ายก็กระต่ายเหอะ จริง
<laughs> กระต่ายก็กระต่ายใช่ไหม
อืม
อันนี้นี่เขาเรียกว่าเป็นเสือชีต้า
เสือชีต้าแปดขา
เลยอ่ะ
พญาเสือชีต้าแปดขา
เออ
เออต้องเรียกอย่างนี้
เออ
แล้วขามันจะไม่พันกันเหรอวะ
<laughs> แปดขามีสองตัวไง
มีสี่ขาก็ครบวงแล้วเออ
อืม
ก็แค่นั้น
อืม
เออ ติดคุกติด
แต่มีสามขา
สามขาไม่ครบต้องเรียกมาอีกครั้ง
พิการว่างั้นเออไปเถอะดีกว่า
อืม
<laughs> นะครับก็
ไอสองคนนี้นี่มัน
<laughs>
มันเป็นอะไรที่
ก่อนก่อนที่จะทิ้งท้ายเนี่ย
ครับ
ก่อนที่เราจะจะลากันไปเราต้องมีอะไรไร้สาระมามาให้แฟนๆชาว OverclockZone ได้ดูกัน
อ่ะ
เฮฮาปาร์ตี้ปาจิโกะกันสักหน่อย
ก็ว่ากันไป
นะครับก็วันนี้ก็ลากันไปก่อน
ครับ
เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ